ครับ วันนี้
สวัสดีครับ
มีเรื่องเล่าจะเล่าให้ฟัง
เออ เรื่องอะไรอาจารย์
ไอ้โต้งมหากาฬ
ไอ้โต้งอาการมาแล้วไอ้โต้งมาแล้ว
โต้งมาแล้ว
<laughs> โต้งมาแล้ว
อาจจะมีไอ้โต้งอีกตัวหนึ่งมันเป็นไก่ชนไก่ตีเป็นไก่บ้าพลัง
อ่า อืม อืม
และ นิสัยมันชอบปี้
อ่า
อ่า ไก่
ไก่หนุ่มเหมือนกันเนี่ย
ไก่หนุ่มเลย
อ่า
ก็จะ ปี้ไก่ตัวเมีย
อ่า
ปี้จนหมดหมู่บ้านเลย
ไอ้โต้งอะนะ
ไอ้โต้งไอ้ตัวนั้นน่ะ
<laughs>
พอปี้ไก่หมด มันก็ไปปี้เป็ด
อ่า
พอปี้เป็ดหมด
<laughs>
มันก็ไปปี้ห่าน
อ่า
ปี้ห่านตัวเมียหมด มันไอตัวเนี้ยมันปี้ไม่ซ้ำ
อ่าเอาอย่างเดียว
นิสัยมันปี้ไม่ซ้ำ
หลับตาเอาอย่างเดียว
หลับตาอย่างเดียวเลย
<laughs>
พอปี้ห่านหมด
อืม
ก็ไปปี้แมว
อืม
ปี้แมว แล้วก็ไปปี้หมาปี้หมดเลย
<laughs>
ปี้สัตว์ทุกตัวเลยที่เป็นตัวเมีย
อ่า อ่า
ไอ้เจ้าของก็บอกไอ้โต้ง มึงปี้อย่างนั้นอ่ะสักวันมึงจะหมดแรงนะ
อ่า
มึงจะตายเอานะ แล้ว พอมีมาวันหนึ่ง มัน ไอ้เจ้าของอ่ะมันแบกท่อ
อ่า
จะไปสูบน้ำในนา มันก็ไปเห็นไอ้โต้ง
<laughs>
ไอ้โต้งนอน อ้าปีกอ้าขาเลย
อ่า
อยู่กลางคันนาน่ะ
เพียวงั้นเถอะ <laughs>
มันเจ้าของมันเห็นไง
เออ
แล้วเจ้าของก็ตะโกนบอก นั่นไงนั่นไงกูบอกแล้ว
เออ
สักวันมึงอ่ะ จะต้องตายเพราะปี้เนี่ย
<laughs>
ไอ้โต้งแหงหน้ามา อ้าขาอยู่วะนอนอ้าขาอยู่แหงหน้ามาบอกเจ้าของบอก
เออ
อย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง
เออ
กำลังล่อยแรงอยู่
<laughs>
<laughs> นอนล่อยแรงอยู่ <laughs> นอนล่อยแรงตัวเมีย
อีแรงบินอยู่ข้างบนเนี่ย <laughs> จะลอยแรงแล้ว
อีน้องบินอีแรงบินอยู่ จะล่อตัวเมีย โอ้โห มันทะลึ่งเลยนะ
<laughs> ไอ้โต้งไอ้โต้งทะลึ่ง
ไอ้โต้ง
<laughs>
เบาๆก่อน
เอาไว้ก่อน